ครับ วันนี้ ภรรยา แม่ครัวกรภัทร์จะ ทำเมนูเด็ด
ผัดกะเพรากบ
ผัดกะเพรากบ
กับ
ฝีมือคุณกรภัทร์
หมูกระเทียมพริกไทยดำ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าการผัดกะเพรากบฝีมือคุณกรภัทร์จะทำแบบไหน
แก๊สเราหมดสั่งแก๊สยังไม่มาส่ง ต้องใช้แก๊สเล็กแทนก่อน
ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่
อันนี้ผัดผัดเอ่อหมูกระเทียมพริกไทยก่อนนะจ๊ะ
ผัดหมูกระเทียมพริกไทยก่อนวันนี้สองเมนู เมนูที่สองคือผัดกะเพรากบ
ก่อนแป๊บนึง
คั่ว กระเทียมพริกไทย
กระเทียมกับพริกไทยก่อน อันนี้หมูเราเตรียมไว้แล้ว
คั่วให้หอมก่อนนะครับ
อ่า
กลิ่นเริ่มหอมแล้วกระเทียมพริกไทย ใส่หมู ใส่หมู
ขอปิดพัดลมก่อน
ใส่หมู แล้วก็คั่ว ใส่ซอสแม็กกี้ฝาเหลือง
เสร็จแล้ว
น้ำมันหอย
น้ำตาลนิดหน่อย
น้ำตาลทราย
แค่นี้พอ
เราใช้น้ำตาลทรายแดง และคั่วต่อไป เมนูเด็ดสองเมนูวันนี้ หมู ผัดกระเทียมพริกไทยกับผัดกะเพรากบ ได้แล้วกลิ่นหอมมากเราจะไม่ผัดมากนะฮะเราจะไม่ชอบกินแข็ง ผัดแบบสุกเสร็จนิ่มๆเคี้ยวง่าย
เสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วนะครับ เตรียมใส่ชามที่เธอเตรียมเอาไว้ ชามที่เธอใส่ก็คลาสสิกมาก นี่หมูผัด กระเทียมพริกไทย
กระเทียมพริกไทยดำ
สูตรแม่ครัวกรภัทร์
จ้า
โอเค นี่ลูกสาวนิ้ง ส่งเงินมาให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ ก็ ซื้อ ขนมซื้อเครื่องครัว เอาไว้ รับประทานกับหลานสาวมุริน เราตุนเอาไว้อยู่กันสามคนตายายหลาน นี่ ตุนอาหารไว้เพียบเลย บรรยากาศหน้าบ้านตอนบ่ายๆ ร้อนมาก วันนี้ร้อนมาก รอแม่ครัว จัดเครื่องก่อน เดี๋ยวเราจะไปดู ผัดกะเพรากบ ดังมากเลยทำอะไร
ตำพริกผัดกะเพรากบจ้า
ตำพริกผัดกะเพรากบใช้พริกอะไร
พริกแห้ง
ใช้พริกแห้งเนาะ
กับกระเทียม
กะกระเทียมใส่เกลือด้วยไหม
ยังไม่ใส่จ้า
ยังไม่ใส่นะฮะ นี่เครื่องผัดกะเพรากบฝีมือแม่ครัวกรภัทร์
กะเพรากบธรรมดานี่แหละ
กะเพรา เธอเตรียมเอาไว้นี่เป็นกะเพรากะเพราแดงเหรอ
ใช่ชอบใช้กะเพรา
โอ้ใช้กะเพราแดงด้วย
ชอบใช้กะเพราแดงมันหอม
อ่ะแม่ครัวบอกไม่ต้องล้างนะฮะพอ อ่า ผัด
น้ำมันที่เรา
หมูกระเทียมพริกไทยเสร็จ เราก็มาผัดกะเพรากบเลย ใส่พริกกระเทียมที่เธอตำไว้ เพื่อที่จะผัดกะเพรากบ
กุเรงกุเรงกุเรง เอาลงให้หมด
ครกใบนี้เขาเรียกครกใบกลางใช่ไหม
ใช่ใบเล็กสุดเราแตกแล้วยังไม่ได้ไปซื้อ
ใบเล็กสุดแตกที่เราไปแคมปิ้ง
<laughs>
ที่ The Memory Camp นี่ โอ้โห กลิ่นหอมมาก ครับ เครื่องหอมแล้ว
ผัดพริก
นะครับ ต่อไป
ใส่กบจ้า
ใส่กบเลย วันนี้ทำกี่ตัวซื้อมากี่ตัวเนี่ย
สองตัว
สองตัวกินกันสองคนตายาย หอมมาก
เราไม่ เราไม่เอาหนังเราเอาหนังออก
เอาหนังออกนะฮะ เราเอาแต่เนื้อ อ่าแม่ครัวไม่ชอบกินหนัง
ขนมขนม
อ๋อ ขนมไปซื้อมาตุนเอาไว้ลูกสาวอยู่เมืองนอกส่งเงินมา
เอาไว้ให้หลานสาวกิน เฮ้ย
ซื้อกับข้าวตุนเอาไว้ สูตรเด็ดของเธอต้องมีน้ำล้างครกตลอด แม่ครัวกรภัทร์เป็นคนสะอาดนะฮะทำไป
ทำไปล้างไปจ้ะ
เธอก็ล้างไปในครัวนี้จะไม่มีคำว่ารก นะครับ ใส่ผักอะไรเนี่ย
ใส่ถั่วฝักยาวกับ มะเขือเปราะ เราอยากกินผักด้วย
ใส่ถั่วฝักยาวกับ
มะเขือเปราะ
โอ้จาม มะเขือเปราะด้วย ใส่น้ำมันหอย
น้ำปลา
น้ำปลา หัว
พอ จ้าที่รัก
ต่อไป
ใส่เกลือนิดนึง
ใส่เกลือแล้วก็จะตัดน้ำตาลนิดนึง น้ำตาลนิดนึงนะ นิดเดียว นี่น้ำตาล ชิมชิม โอเคไหม โอเค ต้องให้กบสุกกว่านี้อีกนิดนึง เพราะเราหั่นชิ้นใหญ่
ใช่เราไม่ชอบถ้าผัดกะเพรากบเราจะไม่กินชิ้นเล็ก
อืม อืม หั่นชิ้นใหญ่
เติมน้ำค่ะ
บอกว่าหอมมาก ฉุนมาก คงจะแซ่บมาก เดี๋ยวเรามาชิมกัน ผัดกะเพรากบ
เอามาจ้า สูตรเด็ดของกรภัทรจ้าปลา
สูตรเด็ด สูตรเด็ดใส่อะไรนะ
ปลาหลันดีจ้า
ใส่บรั่นดีด้วย นี่ สูตรเด็ดของเธอใส่บรั่นดีด้วย ดับคาว ดับคาว
ใส่ไปแล้วจ้า
แล้วใส่กะเพราแดงกะเพราแดงผสมใบมะกรูด
กะเพราใบมะกรูด เรียบร้อยค่ะ
อืม รอน้ำมันงวดก็เสร็จแล้ว
เมื่อกี้เราใส่ปลาหลันดีไปมันเลยเป็นน้ำ
เมนูเด็ด แล้วเธอก็จะตักใส่จานจานใหญ่มาก นะฮะ นี่ ผัดกบ ผัดกะเพรากบฝีมือแม่ครัวกรภัทร์
เราอยากกินผักเราก็เลยใส่ไปจริงๆถ้าไปกินที่ร้านเขาไม่ใส่หรอก
อ่า
แต่เราอยากกินผัก เชิญแซ่บ
เอเสิร์ฟแล้วโดยแม่ครัวกรภัทร์ ข้าวสุกยังข้าวสุกยัง
กำลังสุก
กำลังสุกนะ โอเค
บอกเลยว่า
ข้าวพร้อมแล้วนะครับ รอข้าว อาหารกลางวัน ผัดกะเพรากบ กับ ผัดกระเทียมพริกไทยหมู สูตรคุณนายกรภัทร์ ไหมแซ่บไหม
ข้าวเหนียว
อ๋อ กินกับข้าวเหนียว
เสือดาย
แซ่บ
อร่อยมาก
มาแล้วข้าวสุกแล้ว พร้อมรับประทานแล้ว ขออนุญาตรับประทานก่อนนะครับ ภรรยากินข้าวเหนียวเรากินข้าวเจ้า